ปล่อยพลังร็อกในเพลงเดี่ยวครั้งแรก เออร์วิน ATLAS หรือ เออร์วิน-ศุภกฤต เพนนอส กับเพลง อย่าให้ความดีไม่เหลือที่ยืน OST ประกอบละครแอ็กชั่น ดราม่าฮาสาดกระสุนเรื่อง เสือตัดสิงห์ ลิงหลอกเจ้า ที่เตรียมออกอากาศทางช่อง เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม เร็วๆนี้ ที่เผยให้เห็นภาพของเออร์วินในมุมหนุ่มร็อกมาดเท่และพราวเสน่ห์แบบสุดๆ เออร์วิน ATLAS เผยว่า สำหรับเพลงอย่าให้ความดีไม่เหลือที่ยืนจะเป็นเพลงร็อกสไตล์เท่ๆครับ เหมาะกับละครเลย เพราะตัวเพลงพูดถึงเรื่องราวของสี่พระเอกที่มาร่วมกันทำภารกิจเพื่อกำจัดคนชั่ว ทำให้คนดีๆได้มีที่ยืนในสังคม เนื้อหาของเพลงก็เลยจะเน้นไปทางฟังง่าย สนุกมันท่อนฮุกติดหู ผมได้ฟัง demo ครั้งแรกก็ชอบเลยดีใจมากๆที่มีโอกาสได้มาร้อง เป็นผลงานเพลงเดี่ยวครั้งแรกของผม แล้วก็เป็นเพลงร็อกที่ผมชอบฟังอยู่แล้วด้วย ที่สำคัญคืออยากลองทำเพลงแนวนี้มานาน ถือเป็นตัวตนอีกด้านหนึ่งที่แฟนๆอาจจะยังไม่เคยเห็นครับยังไงก็ขอฝากเพลงนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับเพลง อย่าให้ความดีไม่เหลือที่ยืน สามารถรับชมกันได้แล้ววันนี้ทาง YouTube ช่อง Workpoint Official และทาง Facebook Workpoint Series รวมถึงรับฟังกันได้ในช่องทางสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์ม YouTube Music Spotify j o o x Apple Music True ไอ ดี Music Line Melody